อืม อืม มิน่าเขาถึงขายดีไงทำอาหารอร่อย ไม่ใช่บรรยากาศดีอย่างเดียวนะอาหารก็อร่อย ร้านอื่นไปกินแล้วไม่อร่อยผิดหวังอย่างเช่นอย่างที่ไปกินอะไรจิ้มจุ่มยักษ์ไม่อร่อยเลย แกงส้มแม่งโคตรจะทุเรศไม่น่าฝรั่งมันถึงไปบอกว่าเป็นอาหารยอดแย่อันดับสิบสองของโลก แดกลงไปมีแต่น้ำมะขามเปียกข้นๆไม่มีเนื้อปลาไม่มีรสหวานพ่อมึงตาย แล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวก็เข้าปากนี่แบบลุยเลยอ่ะไม่เหนบค้างไม่สดไง ซุปเปอร์ตีนไก่น้ำซุปอร่อยแต่ว่าตีนไก่เหม็นยิบหาย ส้มตำทะเลทอด แต่ก็บอกอยากกินส้มตำพอสั่งถามมาเอาไหมลองกินส้มตำทะเลทอดไหมเออลองดู แม่งไม่อร่อยเลยส้มตำแป้งไม่กรอบเลยแป้งนิ่มๆไม่ผ่าน บรรยากาศดีวิวสวยมากแต่อาหารไม่อร่อย กินแล้วผิดหวัง นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่น่ากินมากเลยเห็นไหมคะ โอ้ยน่ากินมากเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมเส้นหมี่ผัดผักกระเฉด อืมอืม อืม อืม อร่อย อืมก็ทำอาหารน่ากินนะ ทำอาหารน่ากินคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมากินลาบเป็ดกันคุณผู้ชมเนี่ย ลาบเป็ด อืม ใช้ได้เลย อืม อืม อร่อยมากคุณผู้ชม ลาบเป็ด อันนี้ส้มตำไอ้ทะเลทอด ก็คือเอาข้าวส้มตำทอดไงคุณผู้ชม อืม ใช้ได้เลย อืมข้าวเหนียวเขาก็นึ่งอร่อยใช้ได้ ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาขายดีเปิดมาปีเดียวแต่ขายดีขนาดนี้ อืม เพราะคนกินแล้วมันติดใจมันมาอีกบรรยากาศมันดีด้วยไง ดนตรีก็เพราะ อร่อยใช่ไหมลูก อืม อร่อยมากคุณผู้ชม อืม อร่อยมาก ลาบเป็ดลาบเป็ด อืม อืม แม่ครัวที่นี่เก่งเลยอ่ะทำอร่อย อร่อยมากคุณผู้ชม อืม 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 เมนูเขาเยอะด้วยแล้วอร่อยด้วย เรียกว่าอร่อยทุกเมนูเลย แม่ครัวที่นี่เก่งมาก อืม บรรยากาศดีมาก แต่ถ้าคุณผู้ชมมามาสักสี่โมงเย็นอ่ะ มันจะได้เห็นน้ำสีเขียวๆสวยๆ คุณแม่มาไม่ทันเพราะว่า คุณแม่ออกจากประตูน้ำมาห้าโมงเย็นมาถึงนี่ทุ่มครึ่งสองชั่วโมงครึ่ง รถมันติดมาก ไม่ขยับเลย อืม อือหือ อืม พรุ่งนี้อย่าลืมดูนะฟาดหัวข่าว เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งอมรินทร์ทีวี ช่องดิจิตอลที่ สามสิบสองใช่เปล่าวะ สามสองหรือสามสามอ่ะ อมรินทร์ทีวีอ่ะคุณผู้ชมเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งพรุ่งนี้แม่ออกรายการ ปะทะกับแพรรี่ปะทะกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตามดูให้ได้นะคะ ฟาดหัวข่าวอมรินทร์ทีวีดิจิตอลช่องสามสิบสองใช่ไหมคุณผู้ชมความจำเสื่อม สามสี่อ๋อขอโทษที ดิจิตอลสามสี่ดิจิตอลสามสี่
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
เช้า เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งพิธีกรใหม่สามคนเลยรายการใหม่ วิลลี่แม็กอินทอชเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็เพอรี่ไพวันสุวรรณบุตร ใช่เปล่าวะนามสกุลมันน่ะ ไพวันนามสกุลอะไรความจำไม่เสื่อม แพรรี่อ่ะ ตามดูให้ได้มีการยุมหัวด้วยนะ อืม โอเคเลยอาหารที่นี่ ใช้ได้เดี๋ยวกินแกงส้มดูว่าเป็นยังไงทำไมน้ำมันข้นๆ อ๋อ น้ำมันข้นๆเพราะว่าเขาใส่น้ำมะขามเปียกเยอะ เนี่ยกินเข้าปากนี่มะขามเปียกเยอะเลย อืม ไข่ปลาเรียวเซียวมันจะหนึบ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 คุณผู้ชม อันนี้เอ็ดดิ้งไฟเบอร์เอ็ดดิ้งไฟเบอร์นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ซองหนึ่งนี่สิบสองกรัมนะคะคุณเอสิบห้ากรัมกล่องหนึ่งมีสิบซองนะคะ กล่องละห้าร้อยบาทแต่คุณแม่ไม่ขายตอบแทนพระคุณของ เอฟ ซี นะคะห้ากล่อง สองพันห้าร้อย คุณแม่ขายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทส่งฟรี เนี่ยพอเราชงกับน้ำเย็นนะคะใส่น้ำแข็งกินมันจะเป็นแบบนี้น่ากินมากหอมหวานอร่อย อืมอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม มันกินดีมากพุงมันยุบพุงยุบด้วยแล้วก็ burn ไขมันด้วยแล้วก็ดีท็อกล้างลำไส้ด้วยแล้วทำให้เราผิวใสผิวสวยดูคุณแม่เนี่ยหกสิบสี่แล้วผิวยังสวยเลย อืม อ่าคุณผู้ชมปากเป็ดมาแล้วตากล้องชอบกินเลยสั่งให้ตากล้องกิน ไส้ย่างมา มาใกล้ๆแม่หน่อยเพราะขาแม่เดินไม่ได้ไงเอื้อม เส้นเอ็นหัวเข่ามันขาดไงลูกเดินไม่ได้อ่ะมาคุณผู้ชมดูไส้ย่างนี่โอ้ย น่ากินฝุดๆอุ้ยกล้วยหล่น นี่ค่ะ อืม อืม อร่อย น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยนะ น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมากเลย อืม ไส้ย่างเขาเปื่อยและหอมไม่เหม็นไม่เหม็นสาบ นี่นี่คุณผู้ชม Adding Fiber Adding Fiber ห้ากล่องพันหนึ่งมีห้าสิบซองนะคะซองหนึ่งขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมจะขาดสิบห้ากรัมคุณผู้ชมเดิมวันละซองแต่ว่าคุณแม่อ้วนไงแปดสิบกิโลคุณแม่กินห้าซอง เพียงสามวันคุณแม่ลดไปสามกิโล แล้วมันกินง่ายมันอร่อยอันนี้เป็นส้มตำทอด เอื้อมไม่ถึง ยกกินให้คุณผู้ชมดูกันละกัน นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาจะเอามะละกอไปทอด แล้วนี่ก็เป็นน้ำทะเล น้ำส้มตำอ่ะ แบบมีทะเลมีกุ้งมีหอยมีปลาหมึก อืม เขาทำรสชาติแบบไม่เผ็ดให้ตากล้องกินไงเพราะตากล้องจะกินไม่เผ็ด อืม อืม อืมตากล้องรับหน่อยไม่เอื้อมไม่ถึง อืม อืม เอ็ดดิ้งไฟเบอร์เอ็ดดิ้งไฟเบอร์นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ กล่องหนึ่งจะมีสิบซองแบบนี้นะคะกล่องหนึ่งห้าร้อยบาทซองหนึ่งจะมีสิบห้ากรัมตอนนี้จัดโปรห้ากล่อง หนึ่งพัน ห้ากล่อง หนึ่งพัน โทรมาได้เลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาสั่งก็ได้นะคะ at leena gang at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g หรือว่า จะพิมพ์ลงในคอมเมนต์ก็ได้ว่าผงผอม ผงผอมนะคะผงผอมห้ากล่อง หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย ไม่ขายขายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีด้วยค่ะนี่คุณแม่สั่งอาหารมากินเยอะแยะจริงๆก่อนมานี่ไปถ่ายรายการอยู่ที่ช่องไตรเล็กทีวีนะคะกินยำวุ้นเส้นกินยำขนมจีนกินข้าวไข่เจียวน้ำพริก ปลาสลิดทอดกรอบน้ำพริกกุ้งกรอบแล้วก็กินส้มตำแล้วก็กินข้าวเหนียวกับ หมูแดดเดียวโอ้โหกินจนพุงกลางเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็มาต่อด้วยนี่เพราะว่าคุณแม่มีตัวช่วยนี่ คุณแม่กินสามวันเอามีซุปเปอร์ตีนไก่อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหแบบเป็นเมนูที่ตากล้องชอบหมดเลยวันนี้สั่งเมนูมาเอาใจตากล้อง นี่ตรงนี้เลยลูก เปิดฝาเลยลูก นี่ไงคุณผู้ชมโอ้โหเป็นเมนูที่ตากล้องชอบกินหมดเลย อืม นี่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 คุณผู้ชม ที่นี่เขาไม่ใช่เอทีเอโฮใช้ใช้เตาถ่าน อ๋อแซ่บ ใช้ได้เลย แซ่บใช้ได้เลยคุณผู้ชมซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยแซ่บใช้ได้เลย อืม เนี่ยเมนูที่ตากล้องชอบหมดเลยคุณผู้ชม อืมนี่กินไส้ย่าง อร่อยมากคุณผู้ชมกินกับข้าวเหนียว อืม อืม ส่งตีนเป็ดมาหน่อยใช่ อืม นี่คุณผู้ชมตีนเป็ดทอดไอ้ปากเป็ดทอดปากเป็ดทอด อืม อืม อืมอร่อย มันหนึบมันหนึบ ไม่เหม็นไม่เหม็น อืม ปากรสชาติอร่อยไม่เหม็นเลย อืม สะใจมากคุ้มค่ากับเดินทางมาตั้งสองชั่วโมงครึ่งอ่ะ โอเคคุณผู้ชมขับรถมาเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งเหมือนกับไปจังหวัดหนึ่งเลยนะ คุ้มค่าคุ้มค่า อืม ซุปเปอร์ตีนไก่เขาใช้ได้เลย นี่นี่นี่ ให้คุณผู้ชมดูตีนไก่นะ จะดูซิว่าเอาเข้าปากแล้วจะละลายในปากหรือเปล่าแต่น้ำซุปเขาใช้ได้เลย น้ำซุปดีมากเลยน้ำซุปเขาอะกลมกล่อม ไม่น่าเขาถึงขายดีไงทำอาหารอร่อย ไม่ใช่บรรยากาศดีอย่างเดียวนะอาหารก็อร่อย อืม อืม บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม บรรยากาศ